สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะในรายวิชาพละศึกษานะคะคุณครูจะมานำเสนอเกมนะคะซึ่งเกมนี้จะเล่นเป็นกลุ่มนะคะแต่เนื่องในสถานการณ์โควิดนะคะนักเรียนไม่สามารถไป ร่วมเล่นเกมกับเพื่อนเป็นกลุ่มได้นะคะนักเรียนก็ มารับชมนะคะที่คุณครูจะนำเสนอนะคะมารับชมวิธีการเล่นนะคะ เบื้องต้นไปก่อนนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเกมที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้นะคะคือเกมน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ สำหรับเกมนี้นะคะจะช่วยให้นักเรียนนะคะมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะคะมีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะในการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเล่นนะคะวิธีการเล่นเกมน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ การที่จะเล่นเกมน้ำขึ้นน้ำลงนะคะคุณครูแนะนำ จะต้องมีผู้เล่นอยู่สามคนอย่างน้อยสามคนนะคะอาจจะมีผู้เล่นหนึ่งคนนะคะเป็นผู้ออกคำสั่งและผู้เล่นอีกสองคนนะคะเป็นผู้เล่นนะคะที่จะคอยฟังคำสั่งเมื่อได้ยินคำว่าน้ำขึ้น น้ำลงนะคะถ้าบอกว่าน้ำขึ้นให้ผู้เล่นนะคะรีบนั่งลงนะคะและคำสั่งน้ำลงนะคะให้ผู้เล่นนะคะรีบลุกขึ้นยืนนั่นเอง ใครปฏิบัติไม่ถูกต้องหรือช้าที่สุดนะคะจะต้องออกจากการเล่นนะคะผู้เล่นที่เหลือคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะนั่นเองค่ะโดยคุณครูจะมีรูปภาพนะคะให้นักเรียนได้ ดูนะคะว่าน้ำขึ้นเป็นอย่างไรน้ำลงเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งแต่ถ้าเรานะคะหรือว่า เมื่อเราได้มาเจอกันใน การเรียนวิชาพละศึกษาแบบปกตินะคะเราจะได้เล่นกับเพื่อนเป็นจำนวนที่หลายๆคนนะคะแต่ซึ่งเราอยู่บ้านนะคะถ้านักเรียนอยากเล่นนะคะให้นักเรียนชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะมาร่วมเล่นเกมกับนักเรียนได้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะนำเสนอภาพตัวอย่างนะคะเกมการเล่นน้ำขึ้นน้ำลงนะคะให้นักเรียนได้รับชมเพิ่มเติมนะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนได้รับชมเกมการเล่นน้ำขึ้นน้ำลงแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถนำไป ปฏิบัติหรือไปเล่นที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวนผู้เล่นมากๆนะคะ เพียงมีแค่ สามคนก็สามารถนำมาแข่งขันนำมาเล่นอย่างสนุกสนานได้แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ